ในขณะที่สุภมิตรและทหารรับจ้างเดินทางไปยังภูมิประเทศที่ทหารหมวดสี่โดนทหารเวียดนามเหนือลอบเข้ามาสังหาร ผมก็ได้อาศัยวิทยุสนามจากพลวิทยุประจำตัวผบ.พันส่งรหัสไปหาวออีเกิลตามคำสั่งของสุภมิตรเสร็จเรียบร้อยภายในห้านาทีนั่นเอง ต่อมาอีกสักครู่ พวกเราก็พ้นบริเวณป่าละเมาะ มองเห็นป่าทึบที่มีต้นไม้ขนาดใหญ่เป็นทิวแถวอยู่เบื้องหน้า ฝนที่ตกจักๆอยู่ตลอดเวลาเริ่มซาลงทุกขณะ จนกระทั่งหยุดสนิทเป็นปลิดทิ้งเมื่อคณะของผมเดินทางถึงบริเวณที่เกิดเหตุ ซึ่งอยู่ไม่ห่างจากป่าละเมาะเท่าใดนัก ภูมิประเทศเป็นที่ราบก็จริง แต่ทว่าต้นไม้ขนาดใหญ่ที่ขึ้นปกคลุมอยู่ทั่วไปในอาณาบริเวณก็ทำให้พื้นที่ดังกล่าว กลายเป็นป่าที่ค่อนข้างจะทึบเอาการอยู่ทีเดียว สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเข้าไปแล้ว ผมมองเห็นทหารยืนจับกลุ่มคุยกันสลอนไปหมด ที่บริเวณซากเต็นท์สนามที่สร้างขึ้นอย่างง่ายๆด้วยการเอาเสื้อกันฝนปันโจ สามถึงสี่ ผืนต่อกัน แล้วคลุมลงไปที่บนกิ่งไม้อาศัยเป็นที่หลบฝนชั่วคราวในขณะลาดตระเวน ผมกับสุภมิตรเพ่นพรวดเข้าไปที่เต็นท์สนาม ซึ่งขณะนี้ผ้ากันฝนพังทลายละเนระนาดฉีกขาดพรุนไปด้วยรูกระสุนปืนมองเห็นได้อย่างถนัดชัดเจน รอยเลือดที่ยังตกค้างอยู่ที่พื้นมองเห็นจางๆเนื่องจากอำนาจของฝนที่ตกแบบไม่ลืมหูลืมตา เมื่อทหารรับจ้างใช้ไม้เขี่ยเสื้อกันฝนออก ภาพที่ปรากฏแก่สายตาทำความสะเทือนใจให้กับทหารรับจ้างทุกคนเป็นอย่างมาก ทหารหมวดสี่ทั้งแปดคนนอนสุมกันอยู่ที่พื้น รอยเลือดเป็นคราบไปหมดทั้งเรือนร่าง เครื่องแบบพรุนไปหมดด้วยอำนาจของลูกกระสุนปืน นอกจากนั้นบริเวณทรวงอกยังโดนของมีคมกระหน่ำแทงเบอะหวะไปหมด เป็นที่น่าสังเกตว่า วิทยุและปืน เอ็ม สิบหก ทั้งหมดสูญหายไปจนหมดสิ้น หมวดจำนงหายไปจากชุดลาดตระเวน ผมกำลังให้ทหารออกติดตาม สงสัยจะโดนจับตัวเอาไปครับผบ.หมวดที่ห้ารายงานให้สุภมิตรทราบ พร้อมกับเดินตรงเข้าไปหยิบรองเท้าแตะที่ทำด้วยยางนอกรถยนต์จากบริเวณข้างๆเต็นท์สนามขึ้นมาข้างหนึ่ง จากนั้นก็เอ่ยต่อไปอีก พวกมันทิ้งรองเท้าเอาไว้ข้างหนึ่งก่อนจะถอนตัวเข้าไปในป่าทึบ ผมยังไม่ได้เข้าไปแตะต้องศพของพวกเราทั้งหมด เพราะผมไม่แน่ใจว่าพวกมันอาจจะทำกับระเบิดดักเอาไว้ก็ได้ ผู้พันจะให้ผมจัดการยังไงกับศพดีครับ หรือเอาเชือกผูกที่ข้อเท้าส่วนหนึ่งส่วนใดของศพก็ได้ ขอให้เชือกเส้นยาวๆหน่อยก็แล้วกัน ต่อจากนั้นให้ทหารหลบออกไปจากบริเวณนี้ แล้วค่อยดึงเชือกให้ศพเคลื่อนที่ออกจากที่เดิม จัดการได้ สุภมิตรออกคำสั่งอย่างห้วนๆ พร้อมกับพยักหน้าให้ผมเข้าไปนอนหมอบอยู่หลังต้นไม้ใหญ่แห่งหนึ่งซึ่งอยู่ห่างจากบริเวณดังกล่าวพอสมควร ในขณะที่ทหารรับจ้างกำลังสารวนใช้เชือกล่ามข้อเท้าของศพอยู่นั้น สุภมิตรก็หันมาถามผมอีกครั้ง บิ๊กแมน ผมอดสงสัยไม่ได้ว่าระยะห่างเพียงแค่ครึ่งกิโลเมตรแค่นี้พวกมันใช้ปืนอะไรยิง ทำไมพวกเราถึงไม่ได้ยินเสียงเลยแม้แต่นิดเดียว จากประสบการณ์ที่ผ่านมาผมนึกถึงปืนเก็บเสียงที่วออีเกิลยึดได้จากทหารเวียดนามเหนือขึ้นมาทันที ด้วยความแน่ใจ ผมตอบออกไปอย่างรวดเร็ว เมื่อวานนี้ตอนประจันบานกันวออีเกิลยึดปืนเก็บเสียงชนิดพิเศษได้จากนายทหารเวียดนามเหนือหนึ่งกระบอก และปืนดังกล่าวผมก็เคยใช้กับมือคราวยิงกับทหารเวียดนามเหนือที่เวียงจันทร์มาแล้ว แน่นอนครับ พวกมันคงจะแฝงกายเข้ามาในขณะที่ฝนตกหนักและซันโวเข้าใส่ในระยะเผาขน ผู้หมวดจำนงยังคงไม่ตายก็เลยถูกพวกมันพาตัวเอาไปด้วย ผมคิดว่าผู้พันเรียกกำลังทหารที่กำลังออกค้นหากลับดีกว่าครับ อากาศชักมืดลงทุกที ผมชักไม่ไว้ใจเสียแล้ว สุภมิตรยังไม่ทันจะตอบทหารที่ทำหน้าที่ลากศพก็ร้องตะโกนขึ้นมาดังลั่น พร้อมหรือยังครับผมจะลากเดี๋ยวนี้ ในขณะที่พูดผมก็มองเห็นทหารรับจ้างแปดคนที่ทำหน้าที่ลากศพถือปลายเชือกเข้าไปนอนแอบอยู่หลังโคนต้นไม้เพื่อรอคำสั่งจากสุภมิตรในการปฏิบัติงาน เอาเลยลากพร้อมๆกันนะโว้ยระวังตัวให้ดีๆด้วย พอขาดคำของสุภมิตรทหารทั้งแปดคนก็ออกแรงลากศพโดยพร้อมๆกัน จริงอย่างที่สุภมิตรพูดเอาไว้ไม่มีผิด พอศพถูกลากเคลื่อนที่ลูกระเบิดสังหารที่ถูกถอดสลักเอาไว้ใต้ศพก็ระเบิดขึ้นมาทันที เสียงสนั่นหวั่นไหวปานประหนึ่งแผ่นดินจะถล่มก็ได้บังเกิดขึ้น เสียงระเบิดไม่น้อยกว่าห้าครั้งดังขึ้นมาติดๆกัน เศษเนื้อหนังของมนุษย์สาดกระเซ็นไปรอบทิศ กิ่งไม้ขนาดเท่าข้อมือขาดฉุยเหมือนกระโดนขวานจาม ขนาดผมนอนหมอบอยู่ห่างเกือบสามสิบเมตรประสาทหูยังได้ยินเสียงหวีดหวาดของสะเก็ดระเบิดแหวกอากาศผ่านออกไปข้างๆอย่างถนัดหู สิ้นเสียงระเบิดที่สะเทือนเลือนลั่นทหารรับจ้างก็ค่อยๆทยอยออกมาจากที่ซ่อน เมื่อมองเห็นภาพที่อเนจอนาถของเพื่อนฝูงผู้เคราะห์หลายละเกะละกะอยู่เบื้องหน้า บางคนถึงกับอาเจียนออกมาด้วยความคลื่นเหียน เลือดส่งกลิ่นคาวคลุ้งไปทั่วบริเวณ ทหารรับจ้างบางคนถูกอำนาจระเบิดร่างขาดสองท่อนตับไตไส้พุงเลี่ยราดอยู่ที่พื้นมองดูเหมือนเครื่องในของสัตว์ เอากิ่งไม้คลุมไว้ก่อนพรุ่งนี้เช้าพอเราเคลื่อนที่ผ่านค่อยฌาปนกิจกันทีหลัง เรียกชุดค้นหาหมวดจำนงกลับได้แล้ว สุภมิตรออกคำสั่งห้วนๆพร้อมกับกัดกรามด้วยความแค้นใจ สำหรับผมบอกตามตรงครับชาชินกับสภาพอันแหลกเหลวของศพมามากต่อมาก ชีวิตในสนามรบการสูญเสียชีวิตของทหารรับจ้างแต่ละคนเป็นของธรรมดาเหลือเกิน ความเสียใจที่ผมมีก็คือ บุคคลดังกล่าวเหล่านี้เป็นคนไทยเหมือนกับผมเท่านั้น ไอ้เรื่องพอเห็นสภาพของศพแล้วมันเกิดอาการคลั่งแค้นอาฆาตจนระงับสติอารมณ์ไม่ได้จนถึงกับเป็นบ้าเป็นบอเหมือนกับทหารรับจ้างบางคน สำหรับเหตุการณ์แบบนี้จะไม่บังเกิดขึ้นกับผมเป็นอันขาด การทำสงครามก็คือการเข้าประหัตประหารกัน ความสามารถในเชิงยุทธวิธีและความสามารถในส่วนบุคคล มักจะทำให้ผู้นั้นเอาตัวรอดจากสมรภูมินรกได้อยู่เสมอ การเข่นฆ่ากันในสนามรบไม่มีกฎเกณฑ์ว่าจะต้องสู้กันซึ่งซึ่งหน้าเหมือนกับนวนิยายประโลมโลกที่นักประพันธ์สร้างพล็อตขึ้นมาในทำนองพระเอกเก่งเหมือนกับหนุมานกลับชาติลงมาเกิด ผิดถนัดครับ ในสงครามแบบกองโจร การลอบเข้าทำลายข้าศึกเบื้องหลังคือหลักสูตรที่ทหารรับจ้างทุกคนแทบจะต้องเรียนรู้และถือเสมือนหนึ่งเป็นหัวใจของการดำเนินยุทธวิธีเลยทีเดียว หน่วยแซปเปอร์ของทหารเวียดนามเหนือมีความสามารถทัดเทียมกับทหารศูนย์สงครามพิเศษป่าหวายเลยทีเดียว แต่สิ่งหนึ่งที่ทหารเวียดนามเหนือเหนือกว่าพวกเราก็ตรงด้านกำลังใจและระเบียบวินัยที่เคร่งครัดเท่านั้น เมื่อทหารรับจ้างเข้าไปรบในสมรภูมิลาว พูดกันง่ายๆอันดับแรกที่ทุกคนต้องเสี่ยงเข้ามาคือเงินตัวเดียวเท่านั้นพอรบกันหนักๆเข้าสภาพของสงครามที่เลวร้ายเริ่มบีบคั้นจิตใจอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน อำนาจของดอลลาร์ชักจะเสื่อมคลายลงไปทุกที ผืนแผ่นดินที่ทุ่มเทกำลังกายเข้าห้ำหันกันก็ไม่ใช่ผืนปฐพีไทยอันเป็นที่รักและหวงแหน เรื่องทั้งเรื่องมันก็ต้องเกิดความท้อแท้ขึ้นมาจนได้ ความท้อแท้ทำให้เกิดความเซ็งอยู่อย่างใหญ่หลวง ความเซ็งเป็นบ่อกเกิดแห่งความเผลอเลอ เมื่อมันเกิดความเผลอเลอเมื่อไหร่พึงสำนึกเถิดว่าบัดนี้มฤตยูได้เข้ามาเคาะประตูบังเกอร์เพื่อเรียกร้องชีวิตของพวกเราอยู่แล้ว มีทหารพลล่มจากศูนย์สงครามพิเศษสูญหายและล้มตายในสมรภูมิลาวไม่ใช่น้อย บางคนเป็นทหารฝีมือดีมาจากสมรภูมิเวียดนามก็ยังต้องเซ่นสังเวยเป็นผีเฝ้าทุ่งไหหินไปแล้วไม่รู้ว่ากี่คนต่อกี่คนแต่ถ้าลองเปลี่ยนสมรภูมิมาลบในผืนแผ่นดินไทยกันดูบ้าง ผมเชื่ออย่างสุดหัวใจเลยครับ เพื่อมาตุภูมิทหารกล้าเหล่านี้พร้อมที่จะสละชีวิตเพื่อความมั่นคงของประเทศชาติอย่างสุดใจขาดดิ้นเลยทีเดียวแต่อย่าเลยครับ ขออย่าให้สภาพของสงครามที่มันเกิดขึ้นอยู่ในประเทศลาวเข้ามามีบทบาทอยู่ในผืนแผ่นดินไทยที่ผมรักและหวงแหนประดุจชีวิตตามที่ผมคาดคิดเอาไว้เลย ผมเห็นสภาพบ้านแตกสลายขาดของประชาชนแล้วอดหดหูใจไม่ได้ ขอพระสยามเทวาธิราชได้โปรดช่วยปัดเป่าให้ความเลวร้ายของสงครามที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือมีท่าทีจะเกิดขึ้นให้ผ่านพ้นไปจากผืนแผ่นดินไทยเสียทีเถิด ผมเสียเวลาอยู่บริเวณที่เกิดเหตุอีกชั่วครู่ก็ยกกำลังทหารรับจ้างทั้งหมดเคลื่อนที่กลับเข้าฐานปฏิบัติการ ใช้เวลาเดินทางเพียงสามสิบนาทีก็เข้าถึงฐานด้วยความเรียบร้อย ปิดไม่มิดหรอกครับ เพียงชั่วครู่ข่าวคราวของผู้เสียชีวิตก็ลามสะพัดไปทั้งกองพัน ทหารรับจ้างต่างพากันกระเฮี้ยนกระหือรือที่จะแก้แค้นแทนพรรคพวกที่ถูกสังหารอย่างเหี้ยมโหด บางกลุ่มถึงกับรวบรวมรายชื่อสมัครเป็นหน่วยพิเศษขอติดตามล่าทหารเวียดนามเหนือเลยทีเดียว เพื่อความสะดวกในการประสานงานในด้านยุทธวิธี สุภมิตรเรียกนายทหารชั้นผบ.ร้อยทั้งหมดมาประชุมรับแผนการในทันทีทันใดที่เดินทางกลับเข้าถึงฐาน กว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะเสร็จเรียบร้อยก็ปาเข้าไปเกือบสามทุ่ม ท้องฟ้าภายหลังฝนตกปราศจากหมู่เมฆ หมู่ดาวที่กระพริบแสงหยอกล้อและยิบระยับถูกแสงสว่างจากดวงจันทร์ในวันขึ้น สิบห้า ค่ำข่มรัศมีจนจางหายไปเกือบหมดท้องฟ้า แสงสว่างจ้าของจันทร์เพ็ญสาดลงมากระทบกับภูมิประเทศรอบด้าน ทำให้บังเกิดเงาที่สะท้อนเหมือนกับฝูงเปรตที่ยืนทะมึน เหมือนกับจะคอยทวงวิญญาณของทหารรับจ้างที่ชะตาขาดลงไปนรกเพื่อชดใช้กรรม แสงไฟจากเต็นท์สนามของทหารรับจ้างถูกพรางอย่างเข้มงวดกวดขัน แม้กระทั่งการสูบบุหรี่ก็ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ เหตุการณ์เมื่อตอนเย็นช่วยกระตุ้นให้ทหารรับจ้างแต่ละคนเพิ่มมาตรการในการป้องกันฐานปฏิบัติการขึ้นเป็นทัพทวี ผมครึ่งนั่งครึ่งนอนโดยอาศัยเป้สนามที่บรรจุผ้าห่มหนุนอยู่แผ่นหลัง ปล่อยเท้าทั้งสองข้างยื่นออกไปนอกเต็นท์เพื่อพักผ่อนอิริยาบถหลังจากเหน็ดเหนื่อยมาทั้งวัน เสียงพนักงานวิทยุบก.พันคุยกันอย่างถูกคอกับวออีเกิลดังเบาๆอยู่ทางด้านซ้ายมือสุด ส่วนสุภมิตรนั่งพนมมือสวดมนต์พึมพำอยู่ที่หัวเต็นท์อันเป็นกิจวัตรประจำวันที่ผบ.พันร่างเล็กกระทำอยู่เสมอ มิได้เว้นแม้แต่คืนเดียวที่ผมเคยหลับนอนร่วมกันมาในขณะปฏิบัติตามแผนเข้าตีของ ซี ไอ เอ ในช่วงเวลาที่เป็นของตัวเอง ถึงแม้จะเป็นเวลาเล็กน้อยผมก็ใช้เวลาเหล่านี้นึกถึงอดีตเก่าๆที่ผ่านมา ซึ่งมันก็เป็นความมันทางอารมณ์อย่างวิเศษที่สุดเท่าที่ผมพอจะทำได้ในโอกาสเช่นนั้น นึกถึงความรักที่เต็มไปด้วยอุปสรรคนานาชนิดแล้วอดสะท้อนใจไม่ได้ ถ้าความรักมันง่ายเหมือนกับการฆ่ากันในสนามรบ ป่านนี้อุปสรรคของผมก็คงจะลุล่วงไปแล้ว มันอาจจะรู้ดีรู้ชั่วกันไปข้างหนึ่ง แต่เท่าที่ผ่านมาเหตุการณ์มันไม่ง่ายเหมือนอย่างที่ผมคิด ผมไม่สามารถที่จะทะลุทะลวงผ่านกำแพงเงินตราของเธอเข้าไปได้ ความจนและความสำนึกในกะลาหัวทำให้ผมต้องหนีจากเธอไปจนสุดแผ่นดิน ชาตินี้ทั้งชาติ โอกาสของผมที่จะใช้ชีวิตร่วมกับเธอคงไม่มีอีกแล้ว วันหนึ่งก่อนที่ผมจะจบชีวิตลงในสมรภูมินรกแห่งนี้ ผมได้ปฏิญาณกับตัวเองเอาไว้ว่า ผมยังรักและซื่อสัตย์ต่อเธอคนเดียวเท่านั้น ความคิดคำนึงของผมสะดุดลงเหมือนกับหนังขาด เมื่อได้ยินเสียงแว่วๆของผู้หญิงเรียกชื่อของผมเป็นภาษาไทยผ่านลำโพงวิทยุ พี อาร์ ซี เจ็ดสิบเจ็ด ออกมาเบาๆ คราวแรกผมคิดว่าประสาทหูผมแว่วไปก็เลยนอนหลับตาฟังนิ่งอยู่ชั่วครู่ คราวนี้เสียงเรียกขานชื่อของผมดังกังวานขึ้นอีกครั้ง และคราวนี้รู้สึกว่ามันจะดังลั่นไปทั่วเต็นท์เลยทีเดียว บิ๊กแมนจากบาว่าเปลี่ยน ผมลุกพรวดพลาดขึ้นมานั่ง หูตาสว่างหายง่วงเป็นปลิดทิ้ง วออีเกิลกับพนักงานวิทยุบก.พันที่นั่งคุยกันอยู่ ต่างก็ขยับเข้ามานั่งล้อมวิทยุกันให้สลอนไปหมด เสียงสวดมนต์จากสุภมิตรขาดตอนลงโดยฉับพลัน จากแสงสว่างของเทียนไข ผมเห็นผู้พันค่อยๆลืมตา และหันมาบุ้ยใบ้ให้ผมฟังวิทยุที่ตั้งอยู่กึ่งกลางเต็นท์สนาม ผมถ่วงเวลาอยู่ชั่วครู่ก็ตัดสินใจหยิบปากพูดขึ้นมาเรียกขานชื่อของเธอออกไปทันที บาว่าจากบิ๊กแมน คุณมีอะไรให้ผมช่วยเหลือหรือครับ บิ๊กแมนจากบาว่า เตรียมรับข่าว เสียงหวานใสแจ๋วจากหญิงสาวเจ้าของนามบาว่าก็เจ้ยแจ้วผ่านลำโพงออกมาอีกครั้งพร้อมกับอ้างว่ามีข่าวที่ต้องการจะส่งถึงผมหนึ่งฉบับ พนักงานวิทยุบก.พันซึ่งนั่งอยู่ข้างๆเอื้อมมือหยิบกระดาษเขียนข่าวและดินสอขึ้นมาอย่างรวดเร็วพร้อมกับสะกิดหัวเข่าของผมในทำนองว่าขณะนี้พร้อมที่จะรับข่าวอยู่แล้ว บาว่าจากบิ๊กแมนพร้อมแล้วส่งได้ เงียบไปชั่วอึดใจแม่สาวลึกลับก็เริ่มส่งข่าวเป็นรหัสมาให้ผมประมาณสิบบรรทัดท่ามกลางความตกใจของสุภมิตรและพนักงานวิทยุที่นั่งอ้าปากหวออยู่ข้างๆอย่าว่าแต่สุภมิตรเลยครับแม้แต่ผมเองฟังรหัสเธอส่งมาแล้วอดขนหัวลุกไม่ได้ก็รหัสที่เธอใช้อยู่ในขณะนี้มันก็คือรหัสที่ผู้พันสุภมิตรคิดขึ้นมาเองในกองพันนั่นเอง หลังจากเธอส่งข่าวให้ผมเสร็จเรียบร้อยเธอก็เงียบหายไป ผมลองเรียกเธอไปอีกสองสามครั้งก็ปราศจากคำตอบโดยสิ้นเชิง กลับมีเสียงแฟกประจำกองพันทหารรับจ้างต่างๆสอบถามกันมาให้วุ่นวายว่าผมพูดอะไรกับหญิงสาวเจ้าของนามบาว่าคนนั้น ผมจำเป็นต้องปฏิเสธออกไปว่าไม่เคยรู้จักกับผู้หญิงดังกล่าว และข่าวที่เธอส่งมาก็ถอดรหัสไม่ออกเรื่องวุ่นวายก็เลยยุติลงไปได้ พนักงานวิทยุบก.พันยื่นกระดาษรับส่งข่าวให้สุภมิตรแล้วฉีกสำเนาสมุดรับข่าวพับเอาไว้ในกระเป๋า สุภมิตรรับเอาข่าวไปอ่านอยู่ชั่วครู่ก็ส่งข่าวฉบับนั้นมาให้ผม หกทุ่มตรงพบกันที่ความถี่ สามสิบแปดจุดสี่ห้า จากบาว่ามิตรของคุณ ข้อความอย่างง่ายๆแต่ทว่ารัดกุมได้เนื้อความอย่างชัดแจ้งที่สุด แม่มิตรลึกลับมีนัดแนะกับผมเสียแล้ว พวกมันคงจะยึดรหัสจากหมวดจำนงได้อย่างแน่ๆเมื่อตอนหัวค่ำผมลืมนึกถึงข้อนี้ไปถนัดใจ ขณะนี้เหลือเวลา สิบห้า นาทีเท่านั้น บิ๊กแมน standby ความถี่ของเบลเดอร์เอาไว้กันแล้วกันนะครับ ผมจะใช้เครื่องของบก.พันหมุนไปที่ความถี่ที่มันนัดมา ผมคิดว่าลองหมุนไปรอมันก่อนดีไหมครับ สุภมิตรเอ่ยขึ้นมาพร้อมกับเอื้อมมือมารับกระดาษเขียนข่าวจากผมเอาไปเก็บไว้ในกระเป๋าเสื้อ และเอนกายใช้มือทั้งสองประสานกันลองหนุนศีรษะพิงเป้สนามหลับตานิ่งเหมือนกับจะเป็นทุกข์อยู่ในใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับกองพันของตัวเอง พนักงานวิทยุบก.พันยกวิทยุ พี อาร์ ซี เจ็ดสิบเจ็ด ที่วางอยู่บนหัวเต็นท์ออกมาวางที่ช่องทางเข้าออก และถอดเสาอากาศชนิดสั้นออก ต่อจากนั้นก็เปิดซองผ้าใบที่ติดอยู่ข้างๆวิทยุ ดึงเอาเสาอากาศชนิดห้าท่อนขึ้นมาสวมเข้าไปโดยปล่อยให้เสาของสายอากาศโผล่ออกไปนอกหลังคาเต็นท์ ต่อจากนั้นก็เปลี่ยนความถี่มาที่แบนต่ำแล้วหมุนไปที่ สามสิบแปดจุดสี่ห้า ทันที นี่ครับปากพูดสำหรับหูฟังผมพ่วงลำโพงชนิดพิเศษเอาไว้แล้วเหลืออีกหกนาทีคุณบิ๊กแมนลองเรียกดูสิครับ พนักงานวิทยุบก.พันพูดพร้อมกับยื่นปากพูด พี อาร์ ซี เจ็ดสิบเจ็ด ส่งมาให้ผม บาว่าจากบิ๊กแมน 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 ไม่มีเสียงตอบจากเธอหรอกครับ พนักงานวิทยุกองพันก้มลงมองดูความถี่อีกครั้งเพื่อความแน่ใจว่าถูกต้องตามข่าวที่ได้รับหรือไม่ หกทุ่มตรง เสียงอ่อนๆหวานชัดถ้อยชัดคำของหญิงสาวเจ้าของนามบาว่าก็ดังกังวานออกมาจากลำโพงชนิดพิเศษ บิ๊กแมนจากบาว่า ดิฉันได้ยินเสียงของคุณแล้วค่ะ ระเบียบการใช้วิทยุกำหนดเวลานัดหมายคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่พนักงานวิทยุจะต้องพึงสังวรเอาไว้ คุณเรียกดิฉันก่อนกำหนดนัดหมายตั้งหกนาที อย่าใจร้อนนักสิคะ สวัสดีค่ะ นี่ดิฉันบาว่าแห่งกองพันทหารเวียดนามเหนือที่สองเก้าสี่พูด แม่สาวลึกลับกล่าวสวัสดีให้กับผมแล้วครับ นอกจากนั้นยังสั่งสอนระเบียบการใช้วิทยุเหมือนกับจะเป็นการตบหน้าให้กับผมเสียอีก ผู้พันสุภมิตรลุกพรวดพราดขึ้นมานั่งตะแคงหูฟัง คุณบาว่า นี่ผมบิ๊กแมนพูด มีอะไรส่งข่าวมาได้เลยครับ คุณบิ๊กแมน หน่วย sapper ของกองพันดิฉันจับนายทหารชั้นผบหมวดของฝ่ายคุณได้หนึ่งคนพร้อมด้วยสมุดรหัสประจำกองพัน ข้อต่อรองที่ดิฉันต้องการคือ แลกเปลี่ยนใบรหัสของบก.ล่องแจ้งกับชีวิตของหมวดจำนง ถ้าฝ่ายคุณตกลงเราจะนัดพบกันเพื่อแลกเปลี่ยนสิ่งของในวันพรุ่งนี้ตอนเที่ยง ดิฉันให้เวลาคุณสิบนาทีเพื่อการตัดสินใจ จบตอนที่ ยี่สิบห้า แล้วนะครับโปรดติดตามรับฟังตอนต่อไปนะฮะ ไม่อยากพลาดความสนุกตื่นเต้นเร้าใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณาติดตามรับฟังมาโดยตลอดนะฮะ ขอบคุณหลายๆครับ